สวัสดีค่ะพี่น้อง เรื่องนี้ว่าสิบ่เว้า เป็นเรื่องการเมืองพี่น้องเอ้ย บ่เว้าก็บ่ได้ หลายคนคอมเมนต์ หลายคนโจมตีที่ข้อย เรื่องที่ข้อยอัดอัน เรื่องโครงการปุ๋ยคนละครึ่งเนาะ หลายคนคอมเมนต์ บ่แม่นว่าข้อยบ่เคารพการตัดสินใจหรือความคิดของพวกเจ้าเด้ แต่ลางเทื่อข้อยมีความรู้สึกว่าจะยกภาระทั้งหมดให้กับพรรคเพื่อไทยมันก็ไม่ถูก จะต้องบอกว่าบ้านเมืองเฮานี่ติดหนี้ติดสินเด้พี่น้อง บ่แม่นแค่ว่าเฉพาะบุคคล ตัวประเทศเองก็ไปติดหนี้ติดสิน บ่ว่าสิเป็นหนี้สินทางฝ่ายสหรัฐ ทางฝ่าย USA หรือว่าสิติดหนี้ทางฝ่ายพี่จีน ในช่วงเวลาที่ผ่านมา หลังจากรัฐบาลลุงเข้ามามีบทบาท 8 ถึง 9 ปี บ้านเฮา หลายๆ คนก็คงสิฮู้ว่าลุงได้มีการกู้เงินของพี่จีนในทุกๆ ปี บ่ว่าสิเป็นเรือดำน้ำ บ่ว่าสิเป็นเอามาแจกในโครงการของรัฐบาลนู่นนี่นั่น คุณอย่าไปยกยอปอปั้นแค่ของแจกแค่ของฟรีเนาะ ข้อยว่ามันบ่แม่นเรื่องเลยเด้ที่ว่าจะเอามายกยอปอปั้น แล้วทำไมรัฐบาลชุดนี้ถึงบ่มีเงินมาแจกเหมือนลุงบ้าง บ่มีเงินสด บ่มีเงินอุดหนุนนู่นนี่นั่น คุณต้องบอกว่าเวลาคุณไปกู้หนี้กับธนาคารเนี่ย มันเต็มพิกัดแล้ว ถ้าคุณต้องการกู้มากกว่านั้น คุณก็ต้องเอาสินทรัพย์หลักทรัพย์นู่นนี่นั่นของคุณไปยื่นค้ำประกันแม่นบ่ เพื่อที่จะเอาเงินสดออกมาใช้ ประเทศชาติมันก็ลักษณะเดียวกัน แล้วคุณจะยอมขายบ้านขายเมืองคุณให้กับเขาเหรอ นี่คือคำถาม และข้อยก็ยังมีความรู้สึกว่าตอนนั้นเราโชคดีที่เฮาบ่เฮ็ดรถไฟด่วนๆ เหมือนของเพื่อนลาวเฮาเนาะ เฮ็ด บัดนี้สุดท้ายคนเข้ามาบริหาร คนเข้ามาจัดการก็คือพี่จีน หลังจากนั้นบ่ว่าสิเป็นผลกำไร บ่ว่าสิเป็นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกำมือของพี่จีนทั้งนั้น ตอนนี้แม้กระทั่งสกุลเงินที่ใช้ก็ต้องใช้สกุลเงินหยวน เห็นไหม มันมีบทบาท มันมีผลพ่วงผลไปหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง และการที่รัฐบาลชุดนี้เขาบ่ไปกู้เงินพี่จีนมาเพิ่ม เพื่อเอามาแจกหมู่เจ้านั่นเป็นบุญหัวแล้ว อันนี้ในมุมมองของข้อยนะ บุญหัวแล้วที่เขาไม่ทำแบบนี้ ถ้าเขาเฮ็ดแบบนี้ ประเทศชาติแฮ่งสิติดหนี้มากขึ้นกว่าเดิม บ่ว่าสิเป็นหนี้ทางฝั่งใดก็ซ่าง เฮาบ่สมควร บางทีการอดทนอดกลั้น ช่วยเหลือตัวเองบ้างก็เป็นเรื่องที่ดี แต่เรื่องโครงการปุ๋ยเนี่ย เฮาเว้าแค่ในสิ่งนี้ก็คือประมาณว่า ถ้าเมื่อคุณเอ่ยปากว่าคุณจะแจกแล้ว ก็ควรที่จะให้เป็นเงินสดเพื่อ ง่ายต่อการตัดสินใจของชาวนา เพราะว่าบางทีบางครั้งปุ๋ยที่คุณสิเอามาขาย สิเอามาจำหน่ายให้เฮา มันบ่ตรงสเปคที่เฮาต้องการ และก็วันเวลาที่เราจะต้องใช้ปุ๋ย มันบ่มีอิหยังที่มาการันตีได้เลยว่า เอ้า ฝนตก เฮาสิได้ปุ๋ยมาหว่าน กลับกันถ้าเฮาได้เงินสดมา แล้วเราจะไปซื้อตอนไหนก็ช่าง เพราะว่าในภาคอำเภอ ในภาคตำบล ในภาคของจังหวัดเนี่ย ฝนตกบ่พร้อมกันเด้พี่น้อง แล้วการไปซื้อปุ๋ย การไปทำเรื่องทำราวอะ มันหลายอย่างหลายขั้นตอน ไหนจะมีการเหมารถ เหมาเรือ เหมาสารพัดไปเอาปุ๋ยมา มันมีค่าใช้จ่าย ค่าอื่นๆ ที่เฮ็ดให้ชาวไร่ชาวนาอย่างเฮานี่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยุ่งยาก มันเป็นเรื่องแบบบ่น่าเอา มันเป็นเรื่องที่เสียมากกว่าได้ นี่มันคือในมุมมองของตัวโครงการ แต่ไม่ได้พูดถึงรัฐบาลโดยรวมว่าเขาบ่ดี เขาเพิ่งเข้ามาทำงานได้ประมาณปีกว่าๆ ยังบ่ทันได้ดำเนินงาน และอีกอย่างหนึ่ง เงินที่อยู่ในมือของรัฐบาลชุดนี้ถือว่าเป็นเงินที่จำนวนที่น้อย น้อยมาก เพราะว่ามันมีการเบิกเกินงบตลอด ถ้าหลายๆ คนที่ตามการเมืองก็จะรู้ว่ามันมีการเบิกเกินงบมา เอางบ 68 มาโปะ 67 เอางบ 67 69 โปะ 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 แล้วทำให้เหมือนกับดินพอกหางหมู งัวพันหลัก อิหยังในลักษณะแบบนี้ การที่พวกคุณมาพูดทำนองการโยนขี้ให้กับรัฐบาลชุดใหม่ๆ มันก็เป็นเรื่องที่ไม่แฟร์ในมุมมองของเฮา และอีกอย่างหนึ่ง การที่ฉันเลือกก้าวไกล ฉันผิดตรงไหน ฉันรู้สึกว่าคนเก่าๆ ก็ทำเดิมๆ เฮ็ดเดิมๆ ซ้ำไปซ้ำมา เหมือนเฮาเบิ่งหนังตอนเดิมๆ เรื่องเดิมๆ รจนาจั่งซี้ เงาะป่าจั่งซี้ เฮาเบิ่งมา 18 ล้านรอบแล้วเนาะ เฮาก็อยากเบิ่งหนังเรื่องใหม่ๆ แหน่ อย่างเช่น เรื่องหยังล่ะที่กำลังดังๆ เจ้าพ่อ <laughs> เรื่องที่มันดังๆ เบิ่งอันใหม่ๆ แหน่ มันบ่แม่นว่าอยากเบิ่งอันเก่าๆ บ่เฮาใส่เสื้อสีน้ำเงิน เฮาก็บ่ได้อยากใส่เสื้อสีน้ำเงินหมดปีหมดชาติดอกเนาะ เฮาก็อยากใส่เสื้อสีแดงแหน่ สีขาวแหน่ สีนั่นสีนี่แหน่ ตามแต่จิตใจของเฮา ในมุมมองของเฮา บางคนบอกว่า พูดทำนองว่า ก็ใช่สิ มึงสนับสนุนพวกแก้ ม.112 พวกบ่เคารพสถาบัน เฮ้ย บ่แม่นเว้ย เรื่องนี้เฮาก็บ่ได้เห็นนำเขา ไม่ได้เห็นด้วยกับเขาเลย แต่ว่านโยบายอื่นๆ ของเขามันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย นโยบายนี้ นโยบายนั้นจะทำให้บ้านเมืองของเราเดินไปข้างหน้าได้หรือเปล่า เราอยู่ในประเทศที่กำลังพัฒนา กำลังพัฒนาตั้งแต่เฮาตีนถ่อฝาหอย จนตอนนี้เฮา หงอยหงอกแล้ว ก็ยังกำลังพัฒนาอยู่คือเก่า มันเฮ็ดให้เฮารู้สึกบ่มั่นใจ รู้สึกโลเล หรือว่าอาจจะเป็นตอนนี้เราอยู่ในประเทศที่ด้อยพัฒนาแล้วก็ได้ เป็นหยัง บ่ว่าสิเป็นสินค้าการเกษตรนู่นนี่นั่นของเฮาคือถอยหลังลงไป ถอยหลังลงไป การส่งออกการอะไรของเราถอยหลังลงไป อาจจะเป็นที่เศรษฐกิจโลกด้วย อาจจะเป็นการบริหาร หรืออาจจะเป็นที่อื่นๆก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เราก็ไม่ได้เก่งถึงขั้นนั้น แต่ในมุมมองของเฮามันก็รู้สึกแบบ เอ๊ะ แม่นบ่น้อ หรือว่าบ้านเฮานี่กำลังไปในมุมของการเจริญวัตถุ หรืออยู่ในมุมที่รักของฟรี ชอบของฟรี บ่ได้เห็นว่าอนาคตข้างหน้าสิเป็นจั่งใด ลูกหลานกินขี้ซ่างมัน ประมาณนี้หรือเปล่า อันนี้ข้อยก็บ่ฮู้ ในมุมมองของข้อย ข้อยก็มองไปทั่วของข้อยนั่นล่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็ ข้อยก็ต้องยอมรับว่าข้อยเป็นคนปากบอน คิดหยังเว้าจั่งซั้น สิเว้าว่าปากหมาก็ได้ สิว่าอิหยังก็แล้วแต่ มันเป็นมุมมอง มันเป็นความคิด เป็นตรรกะความคิดในช่วงเวลาบางช่วงบางตอน เฮาก็บ่ได้เว้าทำนองว่าผู้นั้นบ่ดี 100% ผู้นี้บ่ดี 100% มันบ่แม่น มันแล้วแต่วาระ แล้วแต่โอกาส แล้วแต่ว่าตอนนั้นสิเป็นเรื่องอิหยังขึ้นมา และเรื่องอื่นๆ เฮาก็ยังบ่ทันรู้ แล้วลางคนบอกว่ารัฐบาลร่วมกับรัฐบาลแบบเดียวกันน่ะ มันก็เหมือนกันแหละ แต่สำหรับเฮามันไม่เหมือนกันนะ รัฐบาลรวม ว่าร่วมมิตร มันอาจจะไม่ใช่มิตร มันอาจสิมิตรอิหยังก็ว่ากันไป มีนู่นมีนี่ไว้เบื้องหลัง ขัดแข้งขัดขานู่นนี่นั่นก็ไม่รู้ อันนี้คือในมุมมองของเฮา มันเหมือนกับเฮาอยู่นำคนหมู่มาก แล้วเป็นคนที่เราไม่ได้สนิทด้วย แล้วการทำงานการอิหยังมันก็อาจสิดูรั้งๆ กันเอาไว้ ดูแบบขาย่างบ่บาลานซ์กัน เหมือนเฮาเล่นกีฬาที่มัดขารวมกันน่ะเนาะ อาจจะเดินบ่ทันกัน อาจสิเดินบ่พร้อมกัน สะดุดขาตัวเองล้ม นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป ก็ยังว่าแหละ ตอนนี้ก็เหมือนการละคร เบิ่งแล้วเบิ่งอีก เบิ่งบ่มีตอนจบ ม่วน ม่วนยิ่งกว่าเบิ่งหนังอีกพี่น้อง ซุมื้อนี้ เบิ่งการเมืองแล้วก็ โอ๊ย ผู้นั้นพวกผู้นี้ ผู้นี้พวกผู้นั้น ทะเลาะผู้นี้ ทะเลาะผู้นั้น แจ้งจับผู้นี้ ฟ้องร้องผู้นั้น ผู้นั้นเฮ็ดผิดอันนี้ ผู้นี้เฮ็ดผิดอันนั้น ยุบพรรคนี้ ยุบพรรคนั้น ม่วนกุ้มพี่น้องเอ้ย สารพัดสารเพ แต่ละมื้อ พยายามสิบ่เว้าถึงการเมืองอะเด้ แต่ลางเทื่อมันก็อดกลั้น อดความคิด อดความรู้สึกของเจ้าของไม่ได้ ในมุมมองนี่สิเอาออกมาเว้าในลักษณะแบบนี้ก็เป็นที่คอมเมนต์ หลายๆ คอมเมนต์ที่เฮารู้สึกว่าค่อนข้างไม่เป็นธรรมนิดนึง เฮาก็เลยออกมาเว้าในมุมมองของเฮา บางทีการพิมพ์ตอบกลับไปหลายๆ เฮาก็เมื่อยมือเนาะพี่น้อง หมายว่ามันก็บ่ได้มีแค่คอมเมนต์เดียว มันก็เยอะอยู่มาก